ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้นได้รับประโยชน์จากนโยบายสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ การสนับสนุนการลงทุนจากต่างประเทศ และกำลังแรงงานที่แข็งแกร่งมาอย่างต่อเนื่อง แม้คนนับล้านจะหลุดพ้นจากความยากจน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องแลกกับความสูญเสียบางอย่าง โดยเฉพาะสิทธิมนุษยชน ในบางประเทศ การเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นมาพร้อมกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจ และในอดีตมีการถกเถียงอย่างมากว่าใครควรเป็นผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจ แต่สถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อหลักการชี้แนะแห่งสหประชาชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนได้ถูกรับรองอย่างเป็นเอกฉันท์โดยคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หลักการชี้แนะว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนนับเป็นแนวทางในการแก้ไขและพัฒนามาตรฐานการเคารพสิทธิมนุษยชนของภาคธุรกิจ โดยหลักการชี้แนะได้กำหนดหน้าที่ของภาครัฐในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของบุคคลที่อาจได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของภาคธุรกิจ และยังระบุถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของภาคธุรกิจในการเคารพสิทธิมนุษยชน ท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายยังมีหน้าที่ในการให้แนวทางการเยียวยาที่เหมาะสมแก่ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกด้วย หลักการชี้แนะว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนเป็นช่องทางให้ภาคธุรกิจมีส่วนร่วมต่อการขับเคลื่อนวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนคริสตศักราช สองพันสามสิบ และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด ข้อ ยกตัวอย่างเช่น การมีนโยบายต่อต้านการเลือกปฏิบัติในสถานที่ทำงานที่ส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศและเสริมสร้างศักยภาพของผู้หญิง ซึ่งสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ ห้า การตรวจสอบห่วงโซ่อุปทานเพื่อกำจัดการใช้แรงงานบังคับ ส่งผลให้ธุรกิจสร้างโอกาสในการทำงานที่ดี และสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ เพื่อสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ แปด เมื่อธุรกิจต่างๆ ได้จัดตั้งกลไกการรับเรื่องร้องทุกข์ และระบบการร้องเรียนเพื่อเคารพสิทธิมนุษยชนขึ้น ธุรกิจเหล่านี้จะป้องกันไม่ให้ข้อพิพาทเล็กน้อย กลายเป็นวิกฤตและความขัดแย้ง ซึ่งสำคัญต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ สิบหก โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักการชี้แนะว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ผ่านการให้คำแนะนำและคำปรึกษาทางเทคนิคแก่รัฐบาล การพัฒนานโยบายที่เกี่ยวข้อง การพัฒนากระบวนการติดตามตรวจสอบสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้าน และแนวทางเยียวยาที่เหมาะสมแก่ภาคธุรกิจ พร้อมทั้งสนับสนุนองค์กรภาคประชาสังคม และนักปกป้องสิทธิมนุษยชน ให้ทุกภาคส่วนสามารถเติมเต็มความรับผิดชอบที่มีต่อหลักการชี้แนะได้ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติจะให้ความสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง แก่ภาคธุรกิจ และการดำเนินตามหลักการสิทธิมนุษยชน เพื่อส่งเสริมอนาคตที่ยั่งยืนต่อไป